มาพี่น้องพามาเบิ่งต้นกระบุกใหญ่ กระบุกยักษ์ด้วยนี่ สูงใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ถ่วมหัวเลยนี่ยืนอยู่ใต้ต้นมันเด้นี่ นี่นี่นี่สูงแต่ว่านี่ที่แปลกนี่พี่ใหญ่น้องเอ้ยเคยเห็นไหมนี่ ที่ให้เบิ่งนี่ นี่มันมีดอกมีลูกพร้อมนี่นี่ นี่กินได้ไหมของไอ้ดอกลูกมันนี่ ตัวนี้แหละว่าแนว ไอ้นั่นมันนี่นี่พอต้นนี้ตื่นก็ตาย ต้นกระบุกใหญ่พี่น้องเอ้ยหนู ใหญ่พวกละในป่ายางนี่นี่ กระบุกธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกกระบุกนี่ มันเกิดเองของมันตามธรรมชาตินี่ โน่นโน่นโน่นผมอยู่ใต้ต้นมันเนี่ยนี่ อันนี้สูงประมาณร้อยแปดสิบได้ต้นนี้นี่ อืม ไม่เป็นหนองโน้นมีลูกพร้อม ต้นบักใหญ่เลย อ๋อผู้ใดไม่เคยเห็นก็มาเบิ่งเด้อ